สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะ วันนี้ก็ มีเวลานะครับพอมีเวลานะครับ ก็เลย ได้มาทำคลิปนะครับ <coughs> ทำคลิปนิดหนึ่งนะพี่ๆนะ วันนี้ผมมีนะครับมี ปู่ทวดนะครับปู่ทวดปี07นะครับปู่ทวดปี07มาให้ดูให้ชมกันนะครับ สวยๆอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับพี่ๆนะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันสักครู่นะครับ เป็น เขาเรียกรุ่น นี้นะครับรุ่น ก็เป็นรุ่นทะเลซุงนะครับ รุ่นทะเลซุงปี07นะครับปี07ก็คือแถวบนนี้จะเป็นปี07นะครับ แถวบนนี้จะเป็นปี07นะครับข้างบนเนี่ยหลวงปู่ทวดนะครับนี่ ข้างบนเนี่ยนะครับแล้วข้างล่างเป็นปี08นะครับเป็นแจกปีนังนะพี่ๆนะเป็นแจกปีนังนะครับปี08นะครับ <coughs> เขาเล่นหากันนะครับเล่นหากันนี่มีงานประกวดด้วยอันนี้ผมไปแคปมานะพี่ๆนะ หลวงปู่ทวดรุ่นทะเลซุงแจกปีนังไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดพิมพ์นะครับ ที่ผมเอามาให้ดูก็คือพิมพ์นี้นะพี่ๆนะ ครับ พิมพ์นี้นะครับอ่ะมาดูพระกันนะครับมาดูพระกัน อ่ะ <coughs> หลักการดูนะครับเบื้องต้นนะครับ นะครับผมยังไม่เห็น นะครับ ตัวเกนะครับยังไม่เห็นเกนะ อันนี้เป็น บล็อกนิยมนะครับเสาอากาศนะเสาอากาศนะวิธีดูนะครับ หยิบเครื่องมาเบื้องต้นนะครับดูพระคมๆก่อนนะพี่ๆนะ พระคมๆนะครับนะ พระต้องคมนะครับ <coughs> พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่สังเกตตรงข้างหูนะครับ พี่ๆสังเกตตรงข้างหูนะครับ นี่กล้อง แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่เสี้ยนคมๆนะเสี้ยนข้างหูนะครับ จะมีอยู่ ประมาณ6เส้นนะครับ6เส้นนะ นี่นะครับ แล้ว ที่ผมสังเกตเห็นนะครับจะมี เหมือนคลื่นเนี่ยตรงเป็นคลื่นเป็นเงาเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ จะมีแทบทุกเหรียญทุกองค์เลยนะครับนี่ตรงคลื่นตรงเงานี่นะครับนะ อันนี้เป็นเหรียญ แชมป์โคตรสวยจริงๆนะเหรียญนี้นะ ข้างหลังเสี้ยนคมๆนะพี่นะข้างหลังเสี้ยนต้องคมนะครับ ข้างหลังเสี้ยนต้องคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะครับนี่ดูธรรมชาตินะ พระต้องแห้งๆนะครับธรรมชาติเก่าๆนะครับ นี่นะ จุดสังเกตก็มีตรงนี้ด้วยนะพี่นะ นี่นะจะมีติ่งๆตรงนี้นะ นี่เป็นเนื้อเกินตรงนี้นะครับเสี้ยน1นะครับ2 3นะครับ3เสี้ยนนะรอยตัดนะครับ รอยตัดจะเป็นรอยตัดยุคเก่านะครับเขาเรียกรอยตัดยุค2000โอ้รอยตัดนะครับนี่ นะฮะ สวยงามมากนะครับสวยงามมากตรงนี้นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะพี่นะครับ เนื้อทองแดงก็มีนะครับเนื้อทองแดงนะครับ สวยมากครับ นะฮะ หน้าตาคมๆนะครับ คมๆสวยๆเลยนะครับ นะครับ ออกปี07นะครับพระอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับพระอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับ เป็นพระที่เขาแจกนะในประวัติเขาแจกอยู่ทาง ปีนังมาเลเซียนะครับไม่ค่อยพบเจอ ในไทยนะพบเจอน้อยนะครับนะไม่ค่อยพบเจอในไทยนะก็มีหลุดมาบ้างนะมีหลุดมาบ้างอยู่นะครับนะ อันนี้ก็เป็นพระสวยนะครับนะมาให้ดูให้ชมกันนะครับนะครับ พระแท้นะครับพระแท้สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะ อ่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมรับฟังนะครับนะวันนี้นะครับ มานำพระสวยมาให้ดูกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะวันนี้ พอแค่นี้ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ